สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนเคสนะครับ เปลี่ยน body ของ Sega Dreamcast นะครับ เจ้า body ตัวนี้นะครับ ผมสั่งซื้อมานะครับจาก เว็บนะครับ ก็เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับว่า มีอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมสั่งเป็น body แบบใสมานะครับ เป็นเคสใสสีขาวนะครับ จริงๆเขามีประมาณ 5-6 สี นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวเคส body นะครับ แล้วก็จะมี โลโก้มาให้เราด้วยนะครับ จะมีมา2สีนะครับ ก็เลือกติดเอานะครับ ของผม น่าจะใช้เป็นสี ฟ้านี่แหละครับนะครับ เพราะว่าผมแปลงไฟ LED ของตัวบอร์ดให้เป็น LED สีฟ้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัว เคสตัวนี้นะครับ แกะออกจากซองแล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ข้างในก็ เป็นแบบใสๆแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำการเปลี่ยนเคสนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัว เครื่อง Sega Dreamcast นะครับ ที่ผม เคยแปลงไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช้หัวอ่านนะครับ ใช้เป็น <coughs> บอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ SD card โหลดเกมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่าย ทุกอย่างในนี้นะครับ ไปเข้าที่ เจ้าตัวบอดี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลย ผมก็จะทำการถอดทุกอย่างก่อน เสียงที่ได้ยินนี่ก็ เป็นเจ้ามอมแมมนะครับ นกคอกเทลนะครับ <coughs> ร้องเพลงให้ฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แกะทุกอย่างออก แล้วก็เอาทุกอย่างไปใส่ที่เครื่องนู้น <coughs> ก่อนหน้านี้ผมคิดว่า จะ ทำ body ขึ้นมาเองนะครับ เป็นอะคริลิก นะครับ ก็เขียนแบบเขียนอะไรไปแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีเวลา เอาไปให้ร้านเขาตัดตามที่เราต้องการ <coughs> นะครับ ก็บังเอิญ มาดูใน เว็บ Lazada ไม่ใช่ Shopee นะครับ เจ้า body นี่เขาลดราคาพอดีนะครับ ก่อนหน้านี้มันราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมเคยเห็นมีบางร้านขาย หลายพันเลย นะครับ ยังมองว่าโอ้โห จะเปลี่ยน body ทีนึงนี่ซื้อเครื่อง Dreamcast สภาพดีๆได้ ชุดหนึ่งเลยนะครับเฉพาะ body เนี่ย เราก็เลย คิดจะทำเอง นะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ไม่มีเวลาด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ถอดทุกอย่างออกก่อน นะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์ว่า น็อตอะไรอยู่ตรงไหนแนะนำให้ถ่ายรูปไว้นะครับ แนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อนเลยพอเวลาเราประกอบกลับเข้าไปก็เอามาเทียบได้นะครับ อันนี้เป็น ชุดจ่ายไฟนะครับชุดแปลงไฟจาก110นะครับให้เป็นไฟตามที่ตัวบอร์ดต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจ้า การ์ดแปลงนะครับ GDEMO นะครับ แยกเอาไว้นะครับแล้วคราวนี้ก็ มาถอด อุปกรณ์ตัวอื่นกันต่อ นะครับอันนี้เป็นชุด control joystick นะครับก็ถอดเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ถอดละเอียดทั้งหมด เราถอดเฉพาะบางจุดก็ได้นะครับแล้วก็ยกไปทั้งชิ้นเลย นะครับเพราะมันต้องเอาตัว เฟรมนี้ไปด้วยนะครับ น็อตมีไม่กี่ตัวนะครับเมื่อเทียบกับ เจ้า GameCube นั้นน็อตเยอะมาก โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการยกชิ้นนี้ออกมาก่อน นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับแยกเอาไว้ นี่นะครับเราก็จะได้อันนี้เป็นชุดเมนบอร์ดนะครับ ชุดเมนบอร์ดของเขา ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ สังกะสีอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องถอดชุดนี้ไปใส่กับ เจ้าตัว Case ใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีน็อต2ตัวนะครับ ซึ่งไขควงผมไม่มี เดี๋ยวผมต้องไปเอาไขควงนะครับแต่ว่านี้เดี๋ยวไว้ใส่ที่หลัง โอเคคราวนี้เราก็ เอาตัวฐาน มาก่อนนะครับ แล้วเราก็วาง อุปกรณ์นี้ลงไป นี่นะครับมันจะเป็นร่องพอดีของมันอยู่นะครับ เราก็วางลงไป นะครับเสร็จแล้วก็เอาชุดเมนบอร์ด นะครับใส่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปนะครับอย่าไปฝืนดันนะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับ ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันก็จะลงไปตามล็อกของมันเอง นี่นะครับก็จะเข้าร่องเข้ารอยของเขานะครับ จากนั้นก็ทำการ ขันน็อต กลับลงไปนะครับน็อตที่ขันเจ้าตัวเฟรมนี้พวกนี้นะครับ ขันลงไปให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ Link ของร้านที่ขายนี่นะครับ ใน Shopee นะครับร้านนี้น่าจะ ถูกสุด นะครับอันอื่นมันยัง อยู่ที่ 2,000 3,000 อยู่นะครับร้านนี้ราคาณวันนี้อยู่ที่1,000 กว่าบาท นะครับสำหรับคนที่ มีเครื่อง Dreamcast นะครับ หรือ เคสมันเหลืองหรือว่าแตก ร้าว หรือว่าแค่อยากจะเปลี่ยนก็ แนะนำเลยครับซื้อซะนะครับ มันเป็นความสุขทางใจของ พวกเรานะครับชาวนักสะสม นี่นะครับก็ขันลงไป ครบไหมเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ ชุดแหล่งจ่ายนะครับ ชุดนี้ เขาก็จะมี เขี้ยวตรงนี้อยู่ นี่นะครับจะเป็นเข็มพินขึ้นมานะครับ6 3 6 ขานะครับแล้วก็เสียบเจ้าตัวนี้ลงไป นะครับอ๋อเดี๋ยว มันจะมีแผ่นพลาสติกรองกันช็อตตัวหนึ่ง นี่นะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ กันช็อต นี่นะครับแล้วเราก็ จัดวางนิดหน่อยนะครับให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันดู เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็ยึดน็อต นะครับน็อตตรงนี้มันจะมี เหมือนเป็นขาล็อกของเขานะครับพยายาม ขยับให้มันลง ให้มันล็อกให้ได้นะครับ ให้มันลงในส่วนของมันให้ได้ นะครับไม่งั้นมันจะแอ่นนะครับ โอเคจากนั้นก็ สวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใส่เข้าไป ขยับนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เข้าทางเขานะครับ แล้วก็ขันไปให้ครบน็อตทุกตัวนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นพลาสติก ค่อนข้างใสนะครับ แล้วมันจะเปราะ ถ้าขันเกินจะแตก นะครับ สายไฟตรงนี้ก็เก็บลงไป ดูเหมือนว่า ผมจะต้องใส่ไฟอ้อมไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไขตัวนี้ขึ้นมาก่อน ขอขยับนิดนึงครับ นี่นะครับสายไฟ อ้อมซะให้เรียบร้อยก่อน นะครับไม่งั้นจะ เจอปัญหาแบบผมนะครับ โอเค เรียบร้อยเอาใหม่ เอาชุดนี้นะครับ ประกอบลงไปใหม่อีกทีหนึ่ง นี่นะครับสายไฟตรงนี้ก็ ทำการล็อกซะนะครับ ครับแล้วก็ยึดน็อตเหมือนเดิม โอเค จากนั้นก็ ชุด control นี้ นะครับ control joystick เดี๋ยวผมต้องขอหยุด คลิปไว้นิดนึงผมจะไปหาไขควงนะครับเดี๋ยวมาทำต่อ โอเคครับ ไขควงมาแล้วนะครับเดี๋ยวถอด ชุดพัดลมกับ ตัว control joystick นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้อย่างนี้มา <coughs> แล้วก็เอามาใส่ โอเคพัดลมเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะมีสายแพรอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเสียบลงไป ก็ขยับซ้ายขวานิดหน่อยนะครับโยกโยกลงไปนะครับกดลงไปใช้ได้ ก็พยายามขยับใส่ชุด controller ลงไปนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ยึดน็อต4ตัวสุดท้าย ผมจะมีน็อตจริงๆผมจะมีน็อตแค่3ตัว เพราะว่ามันหายไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น็อตอื่นแทน ไม่รู้เกลียวจะใช้ด้วยกันได้ไหม น่าจะได้ โอเคเรียบร้อย นี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปให้ดูแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบตที่ เหมือนเชื่อมติดมากับ ตัวแผ่นปริ้นนะครับก็จะใช้เป็นเราถอดออกแล้วก็ใช้เป็นแบบ สามารถดึงถอดเปลี่ยนได้ แบบนี้นะครับง่ายดี เวลาแบตหมดก็ไม่ต้องบัดกรีถอดออกมาก็แค่ดึงออกมาแล้วก็เอาแบตก้อนใหม่ใส่ลงไป <coughs> นะครับ แล้วก็ไฟ LED ตัวนี้ ผมก็เปลี่ยนให้เป็นสีฟ้านะครับเพื่อ จะได้สวยงาม นะครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใส่ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย นะครับเสียบลงไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับต่อไปก็ เป็นชุดด้านบน นะครับ นี่นะครับ เปิดฝาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ลงไป ประกบให้ดีนะครับ แล้วก็ทำการ ยึดน็อต2ตัว4ตัว3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ เดี๋ยวจะหาผ้ารองหน่อยกันเป็นรอย เขาจะให้น็อตมาแค่2ตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า2ตัวเนี้ย ยึดตรงไหนน่าจะตรงนี้แหละเพราะว่าเคสเก่าผมถอดแล้วผมก็ลืมนะครับน็อตหายไปไหนหมดไม่รู้ เดี๋ยวเราลองใส่ไปก่อนว่าใช่ไหม โอเคแล้วก็ อีก2ตัว โอเคก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือ ติดสติกเกอร์โลโก้ของเครื่องเกมรุ่นนี้นะครับ เขาให้มา2อันนะครับเหมือนที่ผมให้ดูตอนแรก เดี๋ยวเราลองวางดูว่าอันไหนมันโอเคกว่ากัน สีนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นสีแดงดี อ้าว ออกมาก่อนยังไม่ติด นะครับสีแดงก็จะประมาณนี้ มันก็สวยคนละอย่างครับ แต่ไฟผมมันสีฟ้าครับผมก็ต้องเอาเป็น ไฟผมสีฟ้าสติกเกอร์ก็ต้องเป็นสีฟ้าสิ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะครับติดลงไปเลย นี่นะครับสติกเกอร์ ติดลงไปให้ตรงนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เราก็จะได้เครื่อง Dreamcast ใหม่ ของเรานะครับ นี่หน้าตา นี่นะครับด้านหลังนะครับส่วนด้านข้างนี้นะครับจะมีโมเด็มนะครับเดี๋ยวผมต้องไปถอด ไปเอาโมเด็มที่ผมถอดไว้มาใส่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เจ้าตัว body ด้านข้างนี้มันจะถอดใส่ด้วยกันได้ไหมแต่ผมเดาว่าได้แหละ นะครับอันนี้จะเป็นช่องที่เสียบสายโทรศัพท์นะครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้คำตอบมาอย่างหนึ่งนะครับว่า อันนี้เป็นเจ้าตัวโมเด็มนะครับ เราเปลี่ยนฝาของโมเด็มออกนะครับ ให้เป็นฝาใสแบบนี้นะครับ แล้วก็น็อตที่เขาให้มา 2 ตัวนะครับ เอาไว้ใช้กับเจ้าตัวโมเด็มนี่นะครับ เพราะว่าน็อตเก่าของเขานะครับ ที่เป็น original ของเขาเนี่ยน็อตจะตัวใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ว่ามันใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ ถ้าฝืนเข้าไปเดี๋ยว body นี้มันจะแตกนะครับ ต้องใช้น็อตเล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ประกบเข้าไป ให้เป็นเซตมันก่อนนะครับ โอเค ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ครบชุด ครบเซต นะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง Dreamcast เก่าใน body ใหม่ นะครับ นี่นะครับ หน้าตาสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าหลังจากประกอบไปแล้วใช้งานได้ไหมนะครับ ไม่มีหัวอ่านนะครับ เล่นผ่าน SD card นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดขึ้นมาสักเกมหนึ่งนะครับ โอเค เข้ามาถึงตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับ น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดู Link ด้านล่างได้เลยนะครับ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากเลย โอเค ได้แน่นอนครับงี้ โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ
んじゃ限界まで行こうか。